อีกเรื่องหนึ่งครับในเรื่องของการสร้างการรับรู้ในเรื่องของฝุ่น
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับซึ่งกรมควบคุมมลพิษนะครับได้ใช้เครือข่ายประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ความเข้าใจในพื้นที่ชุมชน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเพื่อช่วยลดไฟป่าหมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นางสาวปิยพรสุวรรณเกตอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับก็กล่าวว่ากรมควบคุมมลพิษเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมนะครับเครือข่ายสร้างการรับรู้ลดหมอกควันแล้วก็ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเพื่อเป็นการนะครับเชื่อมโยงเครือข่ายการสื่อสารระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งสิ่งสำคัญเลยเนี่ยเขาบอกว่าต้องการสร้างการรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาแล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากไฟป่าหมอกควันแล้วก็ฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นการสร้างความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับนโยบายแล้วก็แนวทางในการจัดการการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารด้านมลพิษแล้วก็ด้านสาธารณสุขแล้วก็เป็นการนะครับสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนเพื่อส่งต่อข้อมูลข่าวสารสร้างการรับรู้สู่ชุมชนในระดับพื้นที่ผ่านช่องทางนะครับการเผยแพร่ระดับจังหวัดระดับอำเภอแล้วก็ระดับหมู่บ้านและชุมชนภาพรวมนะครับก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดครับ
โดยกลุ่มเครือข่ายการสื่อสารช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปถึงประชาชนนะครับ และก็ทุกหน่วยงานได้ร่วมกันผลิตสื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ ที่ง่ายต่อการทำความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุครับ ก็จะมีการใช้ภาษาถิ่น เพื่อที่จะสื่อสารไปถึงประชาชน การสื่อสารผ่านหอกระจายข่าว เสียงตามสาย สื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์ รวมไปถึงก็อย่างที่สื่อของทุกคนได้เห็นอยู่ในขณะนี้ด้วยนั่นก็คือสื่อโทรทัศน์นะครับ
ครับ
ก็เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะสร้างความรับรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสาเหตุของการป้องกัน และก็แนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า รวมไปถึงเป็นช่องทางของการแจ้งเตือนประชาชนให้ได้รับทราบถึงสถานการณ์ของฝุ่น พี เอ็ม ครับ และก็คุณภาพอากาศในพื้นที่อย่างทั่วถึงและก็ทันท่วงทีนั่นเอง
ก็